นอนเต็มอิ่มไหมจ๊ะวันนี้
เต็มอิ่มมากเลยค่ะเช้านี้สดใสมาก
ไม่ง่วงนะ
ไม่ง่วงค่ะ
ครับผม อาการก็
อาการก็
ก็ดี
ดีขึ้นไหมครับ
ก็ดีขึ้นหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าก็ตบยาตบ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 มีตัวไหนก็กินหมดครับผม
พร้อมครับวันนี้พร้อม
พร้อม เต็มที่พร้อมนอนโอเค
ไม่วันนี้เขาวอลเล่ทั้งวันตอนเช้าเป็นแบบซีนเปิดตัว
โอ้วันนี้ต้อง
ต้องหล่อหน่อย
ต้องเป๊ะนิดนึง
เป๊ะเล่นวอลเล่ยังไงให้เป๊ะเล่นแบบผมนี่แหละครับ
ตอนนี้เป็นเวลาตีสามนะครับเราแต่งหน้า
ตื่นกี่โมง
ตื่น
ตื่นกี่โมงก่อน
ห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่ง
เพราะว่าเรา
ได้ข่าวว่านอนแถวนี้
ใช่ เราไม่ตื่นแล้วออกมาได้เลยครับ
วันนี้คุณมากี่โมงครับ
หกโมงเป๊ะครับ
แต่นาฬิกาบอกว่าหกโมงเก้านาที
ห้านาที
เก้านาที
ก็รวมไงผมถึงนี้ตั้งแต่หกโมงก็จอดรถทำนู่นทำนี่รักหน้า พร้อมครับวันนี้
มั่นใจ
มีฉากสำคัญ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจ เต็มร้อยผมให้สิบ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบล้าน
โอเค วันนี้วันนี้เตรียมใจใช่ไหมว่าจะโดน
ผมเป็นคนไม่โดนผมไม่โดนผมได้
ใกล้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เวลาตีห้าเราเล่นประมาณเจ็ดโมงแล้ว
ใครมาสายสุดครับวันนี้
วันนี้ไม่ใช่ผมนะครับนู่นครับคนมาสายสุด
แต่งตัวทำหน้าทำผมเสร็จแล้ว
เรียบร้อยพร้อม
รอเข้าฉากครับผม
พร้อม
พร้อมนอน
พร้อมนอนโอเค
โอเคครับ
เตรียมตัวมาพร้อมเต็มที่นะครับวันนี้
เต็มที่ครับผมพักผ่อนเพียงพอทุกอย่างทำการบ้านมาเรียบร้อยครับ
โอเค โอ้น้ำขิงเป็นไงบ้างวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เต็มที่เหมือนกันค่ะ
ตื่นหรือยังเลย
ตื่นแล้วค่ะตื่นแล้วพรุ่งนี้มีสอบด้วย
โอ้โห
เต็มที่ทุกคน
เต็มที่ทุกคนนะวันนี้โอเค นอนมาเต็มอิ่มไหม
เต็มค่ะ
ไม่นอนหรือเปล่า
ไม่นอนเลย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือไม่ไหวแล้ว
ในไอจีเพิ่งไลฟ์สดไปประมาณช่วง สี่สิบเก้า นาทีที่แล้ว
ตายละ ก็คือยังไม่นอนตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แต่ว่าหนูก็รู้สึกดีดมากๆ เพราะว่ารักในการ ทำงานค่ะ
อันนี้รอแต่งหน้านะครับ พร้อมไหมครับวันนี้ตื่นหรือยังเอ่ย
ยัง
<laughs> ยังไม่ตื่นใช่ไหม <laughs> พร้อมไหมครับวันนี้พร้อมไหมพร้อมเต็มที่นะคะ โอเค อ่ะมีนา <laughs> พร้อมเต็มที่ไหมครับวันนี้
พร้อมค่ะ
พร้อมนะ นี่ไง อารมณ์ดีจัดมากเลยคนเนี้ย
อ้าวทำไมถอดอ่ะพี่
คนอื่นเขาโพสต์ตลกกันนี่มายืนโพสต์หล่อคนเดียวผมไม่เข้าใจ
รอตลอดคนมันรอ
เราก็ว้าวุ่นหรอเฮ้ยเราก็เทซะด้วย
แล้วก็หล่อซะด้วยที่ก็ว่า
ว้าวุ่นเลยจะถ่ายกันไม่หยุดเลย
จริงๆเมื่อกี้ตั้งใจตลกเราใช่ป่ะแต่มันหล่อเอง
ผมไม่ง่วง
ไม่หลับไม่นอน
ผมตื่นตัวตลอดเห็นไหม
ถึงตอนนี้ผมจะง่วงแต่เวลาแบบถึงตอนนี้จะง่วงนะครับ แต่ว่าเวลาถ่ายทำก็ fresh ตลอดนะครับ
สามสาว วันนี้สนุกไหมจ๊ะ
สนุกมากค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดโอเค ไม่บอกว่าน้องสาวดูดื้อดูดื้อ น้องน้ำขิงดูดื้อ เป็นพิเศษ เออไม่ได้นัดเลย